แพท ณปภาโดนลูกชายพูดกลางรายการยอมรับแฟนใหม่เขาคือพ่อ งานนี้แม่เลิ่กลั่กหนักมากค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สุดสวยและเก่งมากอย่างแพท ณปภาตันตระกูล ที่มีลูกชายสุดน่ารักอย่างน้องเรซซิ่ง บอกเลยว่าในตอนนี้โตและหล่อมากค่ะ ทั้งแสบทั้งซนคุยเก่งเยอะขึ้นมาก ล่าสุดนั้นแพทกับลูกชายได้มาออกรายการแม่ซาป๊าตะลอน และมีช่วงหนึ่งได้ถามถึงแฟนของแพทกับน้องเรซซิ่ง ซึ่งบอกเลยว่างานนี้ได้ข้อมูลมาเต็มค่ะ โดยเรซซิ่งได้พูดว่า แม่กับน้าพีอ่ะ ซึ่งเรซซิ่งบอกว่าแม่ก็บอกว่าเป็นแฟนกันสิ แล้วน้าพีก็บอกว่าเป็นแฟนกัน แพทบอกว่าตลกบ้าน่ะ เรารักน้าพีไหม พยักหน้าค่ะ แม่เลิกคุยกับน้าพีได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเขาซื้อของเล่นให้ และเขาก็เล่นกับหนู พิธีกรบอกว่าเป็นพี่เลี้ยงหายไปน้าพีเลยมาเป็นพี่เลี้ยงแทน เรซซิ่งบอกว่าเป็นคุณพ่อค่ะ